สวัสดีครับ ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ วันที่ เก้า เดือน เก้า นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ปล่อยก็จะเป็น Honda PCX นะฮะ ตัว Standard นะครับ หรือว่าตัว Combine Brake นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนกันยานะฮะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะไฟหน้าสวยมากนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Combine Brake นะฮะ หรือว่าตัว Standard นะครับ วันนี้ปล่อยก็จะเป็นตัวสีดำนะฮะสำหรับตัว Standard นี่มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมี สีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีขาวดำนะฮะ แล้วก็ สีน้ำเงินดำนะฮะ มีทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส นี่จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ส่วน Combine Brake นะฮะ หรือว่าตัว Standard นี่จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะ ตัว Combine Brake นะฮะ หรือว่าตัวธรรมดานะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคานะครับ ว่าตอนนี้ราคา เดือนกันยานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินผ่อนนี่จ่ายแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ทั้งตัว เอ บี เอส แล้วก็ตัว Standard นะครับ จ่ายแค่ร้อยเดียวนะครับ ค่างวดนะฮะ ถ้าเราดาวแค่ร้อยเดียว ค่างวดก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับผมนะ เพราะว่าเราฟรีดาวนะฮะ ค่างวดก็จะแพง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าจะฟรีดาวก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ ค่างวดถูกๆนะฮะ เราก็ดาวสูงๆนะครับ หรือว่า เราสะดวกที่จะดาวร้อยหนึ่งก็ได้นะครับ จ่ายแค่ร้อยเดียวนะฮะ ก็ออกรถได้เลยนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง หกสิบ งวดนะฮะ หกสิบ งวดก็ส่งอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้คือจ่ายร้อยเดียวนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะ รวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Combine Brake ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนี่คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Combine Brake นะฮะ ก็คือดิสเบรกหน้านะครับ แต่ข้างหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะ แต่ว่า เวลาเรากำเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ก็คือข้อดีของ Combine Brake ฮะกำข้างหลังข้างหน้าก็ติดด้วยนะครับนี่ฮะ สายเบรกเขาจะมีสองสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะล้อหน้านี่ขอบ สิบสี่ นิ้วนะฮะ ส่วนล้อหลังนี่ขอบ สิบสาม นิ้วนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ มิชลินอย่างดีนะครับ เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ ตัวนี้จะไม่มียางในนะครับ ล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับ ลายสวยนะครับ แต่เป็น สีดำนะฮะ ส่วน เอ บี เอส นี่จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ เอ บี เอส ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะ รวมจดทะเบียนตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแส สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนั้นคือตัว เอ บี เอส นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Standard นะหรือว่าตัว Combine Brake นะครับนี่ โลโก้ก็จะเป็นสีเงินนะ เนี่ยรถเพิ่ง มานะครับ ลูกค้าทำสัญญานะครับ ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ คันนี้ต่อแบตเตอรี่แล้วก็ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูระบบไมค์นะครับ ว่าระบบไมค์ Honda PCX เป็นยังไงบ้างนะฮะการใช้งานนะฮะก็กดรีโมทตัวนี้นะครับ สีแดงนี่คือปิดระบบนะฮะแต่ถ้าเราจะใช้งานนะฮะก็กดให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้ นี่ฮะแล้วก็บิดเข้าไปนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานของ ระบบไมค์ดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะเวลากดตรงนี้ เนี่ยก็ติดทั้ง สี่หลอดนะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันนะระยะทางนะฮะ แล้วก็นาฬิกานะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับ เนี่ยก็คือเวลาถอยมาล็อกหนึ่งนะครับ กดตรงนี้ก็จะเปิดเบาะนะครับ ส่วนกดข้างบนตัวนี้ก็จะเปิดน้ำมันนะฮะ เนี่ยถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะถังน้ำมันก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ ปิดก็ปิดธรรมดานะครับ เวลาเปิด เปิดให้สุดนะครับนี่ฮะ ไมค์ก็จะทำงานนะไมค์เขาสวยนะครับ ระบบไมค์นี่สวยมากนะครับ รีโมทก็มีให้หนึ่งอันนะครับสำหรับรถใหม่นะครับ แล้วก็จะมี บาร์โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขรหัสตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เวลา รีโมทหายนะครับ ก็สามารถเอารหัสนี้นะครับ แล้วก็สั่งรีโมทมาป้อนรหัสเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดเบาะฉุกเฉินนะฮะก็ให้สองอันนะตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ นี่ฮะยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับนี่ฮะใส่ของได้เยอะนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะนี่ฮะสวยนะครับ ผมว่าไฟท้ายเขาทำมาสวยมากนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบ นี่ฮะ ตัวนี้จะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะฮะกด แล้วก็ติดได้เลยนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สี่วาล์วนะครับหนึ่งลูกสูบ สี่วาล์วขนาดลูกสูบก็อยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะ ลูกใหญ่มากนะครับสำหรับ Honda PCX เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ตัวนี้ตัว สี่ วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะฮะ ไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี เลยนะครับผมนะ ทางไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ว่าชอบสีไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินดำนะครับ สี ขาวดำนะครับ ส่วน เอ บี เอส ก็จะมีสีเทาดำนะกับสีแดงดำให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนราคาก็ตัว standard ตัวนี้ราคา รวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลน์ผมเองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ถ้าใคร อยู่ใกล้บุรีรัมย์นะฮะอยากมาซื้อก็แวะเข้ามา เลือกซื้อได้นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะสำหรับคนในพื้นที่ก็ ฟรีดาวน์นะฮะจ่ายแค่ร้อยเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับสำหรับ Honda PCX ตัว Standard นะฮะ เนี่ยข้างหลังนี่จะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะถ้าเป็นตัว Standard นะฮะถ้าตัว เอ บี เอส ข้างหลังจะเป็น disc นะฮะตัวนี้ ขอบหลังนี่ สิบสาม นิ้วนะฮะขอบหน้านี่ สิบสี่ นะครับผมนะ ระบบไฟนะครับสวยมากนะครับ แล้วก็ เป็นตัว ระบายความร้อนด้วย หม้อน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำตรงนี้นะฮะส่วนน้ำยาหล่อเย็นก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะ นี่ฮะระบบไมค์สวยมากนะครับไมค์ระบบดิจิตอลนี่สวยมากนะครับ แล้วก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่เคยซื้อรุ่นนี้นะฮะราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าเคยไปสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายรวมจดทะเบียนอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ